สวัสดีจ้า สาวหนองบัว in ออสเตรเลียมื้อนี้ สิพามากิน ตำขนมจีนจ้าแซ่บๆมาเด้อจ้า อืม แซ่บหลาย กับลูกชาย ปูอัด
What was
ปูอัดหลายวันแล้วนะเนี่ย
What
Yep, after you finish, um, you can sit there.
อืม
And and then no, I mean after you finish, we can play games in there.
อืม
Yeah, like on my tablet, like
Um,
that um shoot, like that sniper one.
shooting.
Maybe
พี่อาเดินไปเอาผักมาให้แม่หน่อย
What?
ไปเอาผักอันนี้ให้แม่หน่อยค่ะ ให้หน่อย kitchen เห็นไหม อืมมันในกล่องนะลูก เก่งจังเลย อร่อยไหมก๊อบแกม Thank you เขาเรียกอะไรเนี่ย Aussie Brown Alfalfa มันคล้ายๆต้นที่เรากินในที่เพิร์ธน่ะ คล้ายๆดอกทานตะวันแต่มันไม่ใช่ดอกทานตะวันจำได้ปะ
พ่อเขาเคยกิน
อืม อะไร
อืม
อ๋อใช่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  งานแล้วงานแล้วบาแล้วมาผักแล้วเราบอกค่อยซื้อผักแล้วกิน
Want some tissue?
Yes please thank you พี่แจ๊คเอ้ยพี่แอดเอาไหม
No, thanks, because I, I can
อ๋อ จะพี่แอด have some ละ
Okay.
วันเสาร์นี้เราไปร้าน อาหารเราจะกินอะไรดีอะ
ไปไหน
Oh my god, who that?
ร้านข้างร้านไทยเดียวกันนั่น หรือบอกกับแม่ไปฉลองอัน งาน ครบรอบแต่งงาน
เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้อย่างจำได้ ก็มันอ่ะ ตรงเบลข้างนอกแล้วมันมัน ลานจอด ลานจอดรถใหญ่ๆ
อ๋อโอเค
แถวไอ้ bus station อ่ะ
อืม
ลีโก้เออ
<laughs>
ลีโก้คือหยัง
Legal.
ที่พ่อมักอัน เพิ่นสิไปกินอัน chicken honey คือหยัง จักแม่ว่าบ่มักนะว่า มันใส่กันกับน้ำผึ้ง ทอดไก่ราดน้ำผึ้ง บ่แม่นแนวนะ มักไผมักมัน ฝรั่งเขามักหวานหวานมักอันนี้
มีผัก
เป็นหยังว่าเขาบ่มักร้านนั้น ผัดผักอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นัวหรืออะไรเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เผ็ดหลายแซ่บ ส้มตำผัก